โดยการประทินผิวแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ ไม่ได้ยากเลย สวัสดีค่ะ แพรแพรซิลค่ะ ช่วงปลายปีนี้เนี่ยแพรค่อนข้างที่จะมีไปงานแต่งเนี่ยหลายงานอยู่เหมือนกันนะคะ การไปออกงานของเราเนี่ยเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวเรามาทำสวยกันนะคะทำแบบทั้งร่างเลยเอาแบบเท่าที่ทำได้นะคะ โดยการประทินผิวแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ ไม่ได้ยากเลย เพียงแต่ว่าเราทำตั้งแต่เนิ่นๆอาจจะแบบล่วงหน้าสักสัปดาห์หนึ่งใครขยันขยันก็เป็นเดือนเลยก็ได้นะจะเน้นสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหน้าผิวนะคะ คือเน้นในจุดที่จะแบบโผล่พ้นชุดสวยๆของเราออกมา วันนี้แพรจะถ่ายขั้นตอนการดูแลผิวประทินผิวต่างๆที่แพรทำเนี่ยสรุปยอดใน1วันนะคะ ให้ทุกคนดูก่อนไปงานว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่แพรจะทำเลยเนี่ยคือไปที่ location ห้องน้ำเลยค่ะทุกคน แพรจะหมักผมทิ้งไว้ก่อนในการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หมักทิ้งไว้ในประมาณ 15-20 นาทีก็ได้นะคะ หรือใครอยากนานกว่านั้นก็ได้ แต่แพรจะหมักแบบในห้องน้ำไง ก็จะทำอย่างอื่นไปด้วย ระหว่างที่เราหมักผม เราก็ล้างหน้าแปรงฟันตามปกติได้เลยนะคะ ก็มาลอกสิวเสี้ยนกันนะคะ ลอกสิวเสี้ยนเนี่ยไม่ต้องทำบ่อยนะ ทำตอนที่เราเห็นว่ามันมีสิวเสี้ยนขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะ พอเราพอกสิวเสี้ยนทิ้งไว้เวลาว่างเราก็ให้เกิดประโยชน์ในการที่เราฟอกสีฟันด้วยนะคะ ใช้ที่ฟอกสีฟันที่มันเป็นแบบมีขายเป็นแท่งๆนะ สามารถเอามาทำเองได้ จะฟอกก่อนงานสัก 1-2 สัปดาห์นะคะ ฟอกทิ้งไว้นะคะ ทุกอย่างที่เราทั้งหมักผมลอกสิวเสี้ยนและฟอกสีฟันต่างๆ มันจะแบบ เวลาพอดีกันทุกอย่างก็เสร็จพร้อมกันพอดีนะคะ ล้างตัวล้างหน้าต่างๆ เสร็จก็จะเป็นขั้นตอนของการอาบน้ำขั้นตอนอาบน้ำเนี่ยแพรจะใช้ครีมอาบน้ำสูตรน้ำนม ตัวนี้จะแบบหอมมากหอมละมุนแบบกลิ่นแบบน้ำนมอ่อนๆนะคะ จะใช้กับฟองน้ำนะคะ หรือว่าพวกใยบวบเพื่อเป็นการแบบขัดสีฉวีวรรณได้ feel แบบอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ใช้เนี่ยก็จะแบบสบายผิวมากผิวนุ่มผิวลื่นนะคะ พอเสร็จกิจจากในห้องน้ำเราก็มาต่อกันที่ข้างนอก ตัวหมาดๆปั๊บเนี่ยทาโลชั่นก่อนเลยนะทุกคน ทันทีเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเคล็ดลับ เพราะว่าพอตัวหมาดๆเนี่ย เขาจะดูดซึมโลชั่นได้ดีกว่าปกตินะคะ ปกติตัวนี้แพรใช้อยู่แล้วนะคะ ใช้มานานแล้วเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบนมๆหอมอ่อนๆแบบดมกลิ่นแล้วแบบหลง ทั้งโลชั่นทั้งครีมเนี่ยเขาจะมีความชุ่มชื้นยาวนานทั้งวัน แล้วก็ที่สำคัญอะไรคะ อะไรคะ ขวดไซส์บิ๊กเบิ้มมาก คือใหญ่มาก ราคาคือเรียกว่าถูกและดีเลยอะเพราะว่าขวดละ 250 บาทนะคะ 2 ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ยังไม่จบเป็นการมาร์กหน้านะคะ หยิบชีตมาร์กขึ้นมาแปะค่าเวลาค่ะ เพราะว่าระหว่างรอเราก็จะแว็กซ์ขนขาไปด้วย ชุดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นราตรียาว แต่ว่าแพรรู้สึกว่าขนขาแพรยุบยับมากตอนนี้แพรก็เลยจะแว็กขนขาด้วยนะคะ โดยการใช้แบบครีม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันหนึ่งของแพรคือใช้เวลาคุ้มค่ามากไม่มีเสียเปล่าแม้แต่นิดเดียวเลย คือจริงๆแล้วขั้นตอนพวกนี้ถ้าเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะทำทุกอาทิตย์ทำแบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งบ่อยๆอะไรเงี้ยแทบจะไม่ต้องเข้าสปาไม่ต้องไปเข้าคอร์สเสียตังค์แพงๆเลยนะก็ไปออกงานได้แล้วสวยตัวหอมตัวเนียนกันไปเลยนะคะที่เหลือก็เป็นเรื่องของหน้าผมต่างๆก็ช่วยเสริมกันไป อันนี้แพรก็รวบรัดให้ใน1วันเดี๋ยววันนี้แพรก็ไปนอนก่อนแล้วกันนะคะพรุ่งนี้มีไปงานนะคะเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันไปแล้ว